จากการเรียนรู้เนื้อหาในโมดูลที่ 2 จิตวิทยาและอวัจนภาษากับการสื่อสาร สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ จิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารมี 8 ประการได้แก่ จิตวิทยากับการรับรู้ อารมณ์ แรงจูงใจ ทัศนคติ เชาวน์ปัญญา สุขภาพจิต บุคลิกภาพ และมนุษยสัมพันธ์ ทั้งนี้เราควรเรียนรู้หลักจิตวิทยาและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ส่วนอวัจนภาษาหมายถึงการสื่อสารที่ไม่ใช่ภาษาพูดหรือภาษาเขียน แต่เป็นการใช้สัญลักษณ์ต่างๆ เช่น เวลา เนื้อที่ กิริยา สิ่งของ ร่างกาย และปริภาษาในการสื่อสาร ทั้งนี้จุดเด่นของอวัจนภาษามี 12 ประการค่ะ อวัจนภาษากับการสื่อสารมี 7 ประการ ได้แก่ เทศภาษา กาลภาษา เนตรภาษา อาการภาษา สัมผัสภาษา วัตถุภาษา และปริภาษาค่ะ ทั้งนี้อวัจนภาษากับพลังในการนำเสนอมี 7 ประการได้แก่ การแต่งกาย ความสูงและขนาดของร่างกาย ตำแหน่งการนั่งหรือยืน การจ้องตาหรือสบตาผู้ฟัง การแสดงออกทางใบหน้าและโทนเสียงค่ะ ผู้เรียนอย่าลืมทำกิจกรรมท้ายบทที่ 2 ด้วยนะคะ อาจารย์ให้อ่านบทความเรื่องจิตวิทยาเพื่อการติดต่อสื่อสารและเข้าใจผู้อื่นค่ะ อ่านแล้วเข้าไปอภิปรายและแสดงความคิดเห็นได้นะคะ อาจารย์รออ่านความคิดเห็นของพวกคุณอยู่ค่ะ